ความรักในแบบฉบับของชาวราศีมีน ชาวราศีมีนเป็นคนช่างฝัน ช่างคิด ช่างคุย คุยเก่ง สื่อสารเก่ง คนที่จะเข้ากับชาวราศีมีนได้ดี จะต้องเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดตรงเกินไป เพราะว่าชาวราศีมีนนั้นไม่ค่อยโอเคกับคำพูดที่มันตรงเกินไป จนบางครั้งมันสามารถที่จะบาดลึกความรู้สึกของเขาไปได้ เพราะว่าเขาเป็นคนเซนซิทีฟนั่นเอง แต่ก็ไม่ใช่ว่าชาวราศีมีนจะเป็นคนที่หนีความจริงหรือว่ายอมรับความจริงไม่ได้ขนาดนั้น แต่เขาแค่เป็นคนที่อ่อนไหว และก็เป็นคนที่ค่อนข้างคิดมากนั่นเอง ตัวเขาเองนั้นเป็นคนที่พยายามไม่คิดแล้วก็ไม่ซีเรียสอะไรจริงจัง ต้องค่อนข้างปรับตัวเข้าหาเขา และชาวราศีมีนก็เป็นคนปรับตัวเข้าหาคนเก่งเช่นกัน และชาวราศีมีนยังเป็นคนที่มองโลกในแง่ดี ใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายอีกต่างหาก ไม่ต้องมีพิธีรีตองอะไรเลย ชอบใช้ชีวิตแบบไม่เครียด ซึ่งบางทีการที่จะมีความรักในแบบฉบับของชาวราศีมีนนั้น ต้องเป็นคนที่ ค่อนข้างที่จะสื่อสารออกไปแบบตรงไปตรงมาไม่ค่อยได้ ต้องอ้อมๆมานะหยอดหน่อย ชาวราศีมีนเป็นคนที่ต้องการความรัก การเอาใจใส่อย่างสม่ำเสมอจากคู่ครองคนรักของคุณมากๆนะคะ และที่สำคัญเลยชาวราศีมีนนั้นค่อนข้างต้องการทำให้ความสัมพันธ์หรือความรักของเขานั้น มันเป็นในรูปแบบที่ออกแนวโรแมนติก ทั้งที่ความจริงแล้วเขาเป็นคนที่สื่อสารเก่งทางด้านคำพูด แต่สื่อสารภาษากายไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นัก บางครั้งจึงทำให้ความสัมพันธ์นั้นมักเป็นรูปแบบของความสัมพันธ์ของเพื่อนมากกว่าแล้วค่อยพัฒนาไปเป็นแฟน ชาวราศีมีนท้ายสุดเป็นคนที่เชื่อมั่นในความรัก และก็รอคำว่าบุพเพสันนิวาสอยู่ตลอดเวลา สำหรับวันนี้แก๊ปต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ทุกๆยอด Subscribe ทุกๆยอดกดไลค์ ทุกๆยอดคอมเมนต์เลย ทุกๆอย่างคือกำลังใจอย่างดีมากๆเลยนะคะ สำหรับวันนี้แม่หมอไปแล้ว ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะ บ๊ายบาย